สำหรับในวันนี้ จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ในด้านเทวตานุสติกรรมฐาน แต่ถ้าว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อฟังเรื่องของพระทารุจิริยะ ไม่แล้วก็ขอให้ถือปฏิปทานั้นเป็นสำคัญ ว่ากำลังใจของท่านในสมัยที่บวชอยู่ในเวลาที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป ศาสนาตอนปลายศาสนาเสื่อมใกล้จะเสื่อมถึงที่สุด ซึ่งบรรดาพระทั้งหลาย พระพระภิกษุสมณเณรส่วนใหญ่ไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัย ทั้งเจ็ดท่านตั้งใจประพฤติสมณธรรม เวลานั้นความจริงพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานแล้วก็เหมือนสมัยนี้ แล้วสองท่านผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็เอาดีคือท่านที่หนึ่ง สามารถบรรลุอรหัตผลได้ภายในคืนนั้น วันที่สองอีกท่านหนึ่งก็สามารถทำให้ได้พระอนาคามีผล สำหรับอีกห้าท่านก็มีจิตใจเหนียวแน่น ไม่ยอมละวิริยะอุตสาหะของตนไม่ยอมรับภัตตาหาร ที่ทั้งสองท่านมาถวายตอนนี้ก็เพราะว่าคิดว่าถ้าเราไม่ได้บรรลุธรรมวิเศษเพียงใด เราจะไม่ยอมกินอาหารของใครเด็ดขาดแม้ตัวจะตายก็ตามที นี่กำลังใจอย่างนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาจึงจะได้คุณธรรมวิเศษไม่ใช่ว่ามานั่งเวลาเจริญพระกรรมฐานแล้วก็มานั่งกลัวตาย เห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่กลัวโน่นกลัวนี่ถ้าอย่างนี้นานหน่อย บางทีอาจจะต้องผ่านพระพุทธเจ้าอีกประมาณทั้งยี่สิบองค์เศษจึงจะได้บรรลุอรหัตผล เป็นอันว่าขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจำคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระพายะ หรือทารุจริยะว่า เธอเห็นรูปแล้วเพียงเพียงแต่เพียงสักแต่ว่าเห็น เห็นรูปแล้วอย่าสนใจในรูปเพราะรูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกข์รูปมันเป็นอนัตตาเนี่ยอาตมาอธิบายนะ ท่านกล่าวสั้นๆว่าเห็นรูปแล้วจนโยจงอย่าสนใจในรูปท่านพูดแค่นี้ แค่นี้เองก็ปรากฏว่าท่านทารุจริยะสำเร็จอรหัตผล ในบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนนี่ก็เช่นเดียวกัน เราพอใจในธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งแล้ว ถ้าไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปถ้าพบองค์สมเด็จพระจินสีที่มีนามว่าพระศรีอาริยเมตไตร คือระวังอย่าให้ใจของเรามันลงนรกเสียก่อน เมื่อนั้นพระศรีอริยเจ้าก็จะสามารถเทศให้แก่ท่านเพียงหัวข้อสั้นๆท่านก็จะได้บรรลุมรรคผลเช่นเดียวกับท่านพาหิยะ เพื่อทารุจริยะ จงถือปฏิปทานั้นไว้ สำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเทวตานุสติกรรมฐาน คำว่าเทวตานุสติ แปลว่านึกถึงความดีของเทวดา ตอนนี้เราก็มาต้องนั่งพิจารณากันว่าเทวดานั้นมีดีอะไรที่เราจะต้องไปนึกถึงท่าน คำว่าเทวดานี่แปลว่าประเสริฐ ที่นั้นเทวดามีความดีหลายอย่าง อย่างมีกายเป็นทิพย์ ไม่เกิดไม่แก่ไม่ป่วย เวลาจะจะทำกิจการงานใดๆก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยอำนาจของบุญ จะไปไหนก็ไม่ต้องใช้พาหนะร่างกายไม่ทรุดโทรมนี่เป็นความดีอันหนึ่ง แต่ความดีส่วนนี้เป็นผล ความดีที่เป็นเหตุที่ทำคนให้เป็นเทวดานั้นมีสองอย่างที่เรียกกันว่าเทวธรรม เทวธรรมแปลว่าธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาก็คือหนึ่งหิริความละอายแก่ใจ สองโอตตัปปะความเกรงกลัว คุณธรรมสองอย่างนี้ทำคนให้เป็นเทวดาได้ แต่ว่าการอธิบายวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พึงทราบว่าเราพูดกันในฐานะนักปฏิบัติ ไม่ใช่พูดกันในฐานะนักปริยัติคือเรียนหนังสือ นักปฏิบัติกับนักปริยัติเราศึกษากันคนละทาง นักปริยัติหาความรู้รอบๆนักปฏิบัติหาความรู้เพื่อบรรลุมรรคผล ฉะนั้นวันนี้สำหรับเทวตานุสติกรรมฐาน ก็อยากขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในแนวทางแห่งการปฏิบัติ เทวตานุสติกรรมฐานนั้นมีธรรมสองอย่างคือหิริความอายโอตตัปปะความกลัว อันดับแรกตอนต้นเราควรจะกลัวอะไรเราควรจะอายอะไร ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายลองคิดว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราเกิดได้ด้วยอะไร ที่ยังมีทรัพย์สินใช้สอยอยู่บ้างเราเราทำอะไรมา แล้วการที่เราจะมีปัญญาเนี่ยเราทำอะไรมา เวลานี้เราทำอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า การที่จะเกิดมาเป็นคนได้โดยย่อก็คือว่าหนึ่ง เราเคยเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับฆราวาส สำหรับเณรเคยมีศีลบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับพระเคยมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์มาแล้วหนึ่งหนึ่ง ศีลเป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์มีร่างกายครบ อาการสามสิบสองเหมือนมนุษย์ธรรมดาเขา นี่เราจะเป็นมนุษย์ได้เพราะศีล เราจะมีทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องใช้สอยบ้างตามสมควรก็เพราะอาศัยทานการบริจาค การให้ทานการถวายทานแก่พระสงฆ์ การให้ทานแก่บุคคลที่มีความเดือดร้อนการให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานเป็นปัจจัยให้เรามีทรัพย์สมบัติ นี่เราจะมีปัญญารู้จักความดีความชั่วได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมะมา ข้อนี้เป็นของไม่ยากคนที่เคยมีศีลต้องเคยได้รับการอบรมธรรมะมาก่อนแน่นอนไม่เช่นนั้นจะมีศีลไม่ได้ นี่เป็นอันว่าทุนใหญ่เดิมของเราที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีทรัพย์สินมีปัญญา ก็อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการสามประการตามที่กล่าวมา หรือว่าหนึ่งเคยให้ทานจึงมีทรัพย์สิน สองเคยมีศีลบริสุทธิ์จึงเกิดมาเป็นคน สามเคยอบรมธรรมมาแล้วจึงมีปัญญา ตอนนี้ไปเราก็มานั่งใคร่ครวญจริยาของเรา ว่าคุณธรรมที่ทำให้เรามาเป็นมนุษย์มีทรัพย์สินมีปัญญาเวลานี้มันครบถ้วนหรือเปล่า ถ้าหากว่าเรามีไม่ครบถ้วนเราก็ควรจะอายอายใครอายตัวของเราเอง ว่าเราพยายามทำความดีมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าเราทำลายความดีเดิมคือมีศีลไม่บริสุทธิ์ เราก็ต้องตกนรกเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานใหม่กว่าจะมาเป็นมนุษย์ได้ก็นาน เป็นการขาดทุน เรามีทรัพย์สินได้เพราะการให้ทานถ้าเราขาดทานบารมีเกิดชาติหน้าเป็นคนจน เราก็ขาดทุน เรามีปัญญาเพราะการอบรมธรรม แต่เวลานี้เราไม่สนใจในธรรมเกิดไปชาติหน้าเป็นคนโง่เราก็ขาดทุน อันดับแรกในตอนต้นของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนอายตรงนี้สักหน่อยนึงดีไหม อายด้วยแล้วก็กลัวด้วยอายคิดว่านี่เราไม่สามารถจะสร้างความดีเท่าความดีเดิม เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยังไม่สามารถจะสร้างสภาวะให้เป็นมนุษย์คงเดิมได้ด้วยอำนาจการทำลายศีลห้าประการข้อใดข้อหนึ่ง เพียงข้อเดียวเท่านั้นทำลายลงนรกได้สบาย และจากนรกกว่าจะมาเป็นเปรตกว่าจะเป็นอสุรกายกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานและกว่าจะมาเกิดเป็นคนมันนานนัก ข้อนี้นอกจากอายแล้วก็คนกลัวจะกลัวด้วยหรือไม่น่ากลัวนะ ควรจะกลัวว่าเกิดมาทั้งทีกลับตั้งต้นใหม่นะมันซวยเต็มทีไม่ใช่ของดีของเด่นมันเป็นของเลว นี่ในเมื่อเราอายความเราอายและเรากลัวประเภทนี้แล้วเราก็ควรจะทำยังไง ควรจะส่งเสริมความดีเดิมให้มากยิ่งขึ้นไปเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ถ้าตายจากเป็นมนุษย์ไปเกิดในอบายภูมิขาดทุนหนัก ถ้าตายจากมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังชื่อว่าขาดทุนเพราะการลงทุนไม่มีกำไร ทางที่ดีเราก็ควรตายจากมนุษย์อย่างเลวที่สุดเราก็ควรจะเป็นเทวดา นี่เราจะเป็นเทวดาได้ยังไงการให้ทานเราก็เป็นเทวดาได้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทานังสักโสทานัง ทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์ นี่การที่จะรักษาศีลเราก็เป็นเทวดาได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ สีเลนะโภคสัมปทา ถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีโภคสมบัติมาก สีเลนะนิพพุติยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าพระนิพพานได้โดยง่าย นี่ทานกับศีลสองรายการนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงทรงตัวให้มั่นอย่าให้ขาดทุน แต่ส่วนที่มันขาดมาแล้วให้แล้วกันไปถือว่านั่นเป็นผลกำไรของความชั่ว ไม่ใช่ผลกำไรของความดี เป็นกำไรของความชั่วที่มันจะมัดตัวเราไปอบายภูมิ แต่ถ้าว่าเราจะยอมไม่ได้ เวลานี้เราทราบแล้วว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนทางหนีให้เราไว้ นั่นก็คืออบรมใจในด้านสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานเป็นอุบายสงบใจ มีตั้งหลายมีทั้งสี่สิบแบบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ เราชอบใจแบบไหนทำแบบนั้นวันนี้ว่ากันถึงเรื่องเทวตานุสติกรรมฐาน ก็แบบของเทวตานุสติกรรมฐานเป็นเครื่องประจำใจว่าเราเป็นคนขี้อาย อายความชั่วทุกอย่าง ถ้าเราให้ทานการสงเคราะห์ไม่ได้เราก็อาย และรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ได้เราก็อาย เราไม่สามารถจะทำใจของเราให้ทรงธรรมได้เราก็อาย เราไม่สามารถจะทำสมาธิให้ทรงตัวได้เราก็อาย เราไม่สามารถจะทำวิปัสสนาญาณให้ทรงตัวได้เราก็อาย ถ้าเรากลายเป็นคนโลภ เราก็อายโลภ ถ้าเป็นคนมักโกรธเราก็อายโกรธ ถ้าเราเป็นคนหลงก็อายหลง หลงตรงไหนและหลงตรงรูป เราฟังเรื่องท่านทาเจท่านทารุจริยะมาแล้ว แล้วก็เรื่องนี้เป็นบรรทัดฐานว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัสว่าเมื่อเห็นรูปก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเห็นอย่าสนใจ เพราะรูปมันมีสภาพไม่เที่ยงรูปมีสภาพเป็นทุกข์รูปมีสภาพสลายตัวไปในที่สุด จะรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก็ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนคนเกิดก่อนเราตายไปไม่รู้เท่าไหร่ญาติของเราถ้าจะสืบสาวเราเรื่องไปมีมากมายเหลือเกินถอยหลังลงไป แต่ว่าที่เรารู้จักนั้นน้อยกว่าคนที่เราไม่รู้จักเพราะท่านตายไปนานแล้ว เราจะไปสนใจอะไรกับรูป ในเมื่อเรามาศึกษาข้อนี้แล้วเพื่อความแน่นอนของจิต เราเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา ถ้าเราจะเกิดเป็นเทวดาแล้วก็ต้องกลับมาเกิดในเป็นคนแล้วกลับไปเกิดเป็นนรกเป็นอำนาจของวัฏฏะสงสารก็ไม่เป็นการสมควร ควรจะป้องกันอบายภูมิเสียเลย นั่นก็คือว่าเราหาทางอาย พระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลาง ต้องตายไปในที่สุด เราก็มาคิดถึงตอนนี้ว่าชีวิตอินทรีย์ของเรานี้จะตายเมื่อไรก็ได้ เช่นพระทารุจริยจริยะท่านกล่าวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวกับบรรดาพระทั้งหลาย ว่าช่วงแห่งเวลาบิณฑบาตขององค์สมเด็จพระจอมไตรใจผมรออยู่นี่ผมรอไม่ได้ ผมต้องตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาให้ได้ เพราะว่าผมไม่มั่นใจในชีวิตของผม และก็ไม่มั่นใจในชีวิตของพระพุทธเจ้าว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่นาทีนี้ต่างคนต่างอาจจะตายก็ได้ เราก็จงคิดถึงตัวเราเช่นเดียวกัน ว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายจะตายเมื่อไรก็ได้ และก่อนจะตายเราก็ต้องแบกความดีบรรจุความดีไว้ให้เต็มอย่างน้อยที่สุดเราจะป้องกันอบายภูมิให้ได้ อันดับแรกก็มาพิจารณาถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร นี่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารักษาศีลให้บริสุทธิ์ ว่าศีลที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ดีหรือชั่ว ก็ว่านั่งคิดเฉพาะฆราวาสพระเณรว่าตามสิ่งของตน ว่าการทำร้ายซึ่งกันและกันดีไหม เราฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเรามันไม่ดีแล้วก็เลิกคิดในการที่จะไปฆ่าเข่งฆ่าคนและไปฆ่าเข่งฆ่าสัตว์ ชีวิตของใครใครก็รักนอกจากจะคิด จะไม่คิดในฆ่าพิฆาตเข่งฆ่าแล้วจิตก็น้อมไปในความเมตตาปราณี ศีลจะทรงตัวได้เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ประจำใจ คือหนึ่งมีความรักซึ่งกันและกันเป็นปกติ สองสงสารซึ่งกันและกันเป็นปกติ สามไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันมีเพื่อนได้ดีพอยินดีด้วย สี่อุเบกขาเมื่อกรรมใหญ่เข้ามาถึงเพื่อนหรือถึงตัวเราอารมณ์จิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือกฎของกรรม ทำใจให้เป็นสุขถือว่าเกิดมาในโลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราสามารถทรงพรหมวิหารสี่ได้แล้วศีลทุกสิกขาบทรับรองว่าไม่บกพร่อง เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ฉะนั้นการที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ต้องไปนั่งไล่สิกขาบท นั่งจับอยู่เฉพาะที่พรหมิหารพรหมวิหารสี่เท่านั้น คนถ้าเรารักกันเราสงสารกันแล้วก็ฆ่ากันไม่ได้ทำร้ายชีวิตกันไม่ได้ รักทรัพย์รักสินขโมยของเขาไม่ได้ยื้อแย่งความรักไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ดื่มสุราเมรัยเพราะรักสงสารคนที่อยู่ที่บ้าน ท่านจะเห็นว่าพรหมวิหารสี่เป็นอาหารสำคัญสำหรับศีลเป็นตัวเลี้ยงศีลให้บริสุทธิ์ ในเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปรารภความตายเป็นปกติ มีความคิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราจะตายเมื่อไรก็ได้ไม่ประมาทในชีวิต คิดไว้เสมอว่าเวลาเช้ากินข้าวเช้าแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางวันมันจะตายเสียก่อนก็ได้ กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะไม่กินข้าวกลางคืนมันอาจจะตายก่อนก็ได้ ไม่กินข้าวตอนเย็นนะ กินข้าวก็ตอนเย็นแล้วอาจจะไม่ถึงกับหลับไปในเวลากลางคืนอาจจะตายก่อนก็ได้ดูท่านทารุจริยะ ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวท่านก็ตายนิพพาน เพราะท่านเป็นอรหันต์ ฟังแล้วไม่ทันจะจบเพียงแค่ว่าท่านกล่าวว่าเธอเห็นรูปแล้วจงอย่าสนใจในรูปเท่านี้ท่านได้บรรลุอรหัตผล พร้อมไปด้วยปริสัมมิทายานพระพุทธเจ้าทรงรับรองเมื่อกี้เวลามันหมด แต่ตอนท้ายก็ไม่มีอะไรทรงรับรองตอนนี้เท่านั้น เป็นอนุว่าเราก็ต้องกำหนดจิตอย่างนั้นว่าเราจะแน่หรือว่าเราจะอยู่ไปกี่วัน เมื่อเราไม่แน่ใจก็สร้างความดีเข้าไว้ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาคือนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระอริยสงฆ์ สำหรับพระสงฆ์เนี่ยแต่มาจำกัดลงไปเฉพาะพระอริยสงฆ์ เพราะว่าท่านที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้านี่ไม่แน่นักบางทีท่าข้างนอกดีข้างในเสียถมเถไป ใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีควรเคารพนับถือไหม แต่เห็นว่าควรเคารพนับถือก็ยึดท่านท่านทั้งสามรายการเป็นสรณาคมคือเป็นที่พึ่ง เอาจิตจับในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจะภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้หรือว่าพุทโธคำเดียวก็ได้ อย่างเดียวไม่ต้องธัมโมสังโฆว่าพุทโธแล้วก็ถึงธัมโมสังโฆเองให้เกิด ประจำอยู่ในจิตสันดานเป็นปกติอย่างนี้ชื่อว่าท่านมีความเคารพในไตรสรณาคมทั้งสามรายการครบถ้วน เมื่อมีความเคารพในพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด ยังไงยังไงเราไม่ยอมให้ศีลขาดแน่นอน เป็นนั้นว่าเราก็ทรงศีลบริสุทธิ์ ถ้าทรงศีลบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เป็นนั้นว่าคุณธรรมทั้งสามรายการคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สองเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สามมีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาสเณรต้องศีลสิบพระต้องศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน เพียงเท่านี้เราจะทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้เราก็ควรอายตัวเอง ว่าก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ ก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีทานการบริจาค ก่อนจะเกิดมาเป็นคนจิตใจเราเคยอบรมธรรมยึดถือธรรมแล้วจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าคุณธรรมเพียงสามประการเท่านี้ทำไม่ได้เราก็ชื่อว่าเป็นคนที่น่าอายและน่ากลัวที่สุด อายความดีเดิมของเราก่อนเกิดแล้วก็กลัวอบายภูมิที่จะต้องลงแน่นอน ท่านี้การกระทำจิตอย่างนี้เพื่อความดีตามที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาทรงตรัส ว่าแค่พระโสดาบันยังไม่พ้นจากวัฏสงสาร จึงก็ต้องเกิดเป็นเทวดากับคนและพรหมสลับกันไป เพื่อหวังตัดกำลังใจให้เข้าถึงสุดของความที่สุดของความสุข คือพระนิพพาน ก็จับเอาว่าธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร ที่เทศกับท่านทารุจริจิริยะหรือท่านพาหิยะ ว่าเธอเห็นรูปแล้วจงอย่าสนใจในรูปเพียงสักแต่ว่าเห็นแปลว่าจงอย่าสนใจ นี่หมายความมาขึ้นชื่อว่ารูปของเราก็ดี รูปของบุคคลอื่นก็ดีเราไม่สนใจทั้งหมด เพราะว่าอะไรเพราะรูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ รูปเป็นทุกขังมีแต่ความทุกข์ รูปเป็นอนัตตาจะต้องสลายพังไปเราไม่สามารถจะทรงอยู่กับมันได้ตลอดกาลตลอดสมัย ไม่ว่ารูปเราหรือรูปใครเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกไม่น่ารักไม่น่าประคับประคอง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราควรจะพิจารณาเห็นได้ง่ายๆเพราะมันเป็นของไม่ยาก แล้วก็ปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งทุกตอนของมหาสติปัฏฐานสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ว่าเธอเห็นรูปกายแล้วจึงนึกว่ามีความรู้สึกว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเห็นไม่สนใจ แล้วเธอจงไม่สนใจในกายกายกายภายในคือกายของเราเองด้วย เธอจงไม่สนใจในกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นด้วย และก็ไม่สนใจในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นทุกขังเป็นทุกข์สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อชีวิตสิ้นตักใสลงไปเมื่อไรเราต้องออกไปจากร่างเราคือจิต ฉะนั้นสมบัติของโลกสิ่งในสิ่งที่มีชีวิตแต่ไม่มีชีวิตไม่มีความหมายสำหรับเรา ขึ้นชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจะไม่มีสำหรับเรา มนุษย์โลกก็ดีเทวโลกพรหมโลกก็ดีเทวโลกก็ดีเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เรื่องเทวตานุสติกรรมฐาน มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้